ตัดภาพมาอยู่ทางบ้านน้อง ลินดากัญญาโอ้เห็นยังน่ะ
โทรศัพท์
โอ้ลินโทรศัพท์โทรศัพท์แป้นพี่น้องเอ้ยนี่ อ๋อโธ่
สบายดี สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี สบายดีป้า
เออสบายดี
ดีใจนำเด้อ
โดย
คักอะไรแล้วเรียบร้อยเบิดเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย เนาะ ถือว่า สุดท้ายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อก็ไปก็มากันใหญ่เนาะ
โดย
อันนี้เป็นเฮือนครัว
โดย
หมดดังไฟเนาะ
โดย
ตอนนี้บนล่างถ้วยล่างจานตอนนี้เนาะ
โดย
อ๋อโทษคักอะไร เนาะ มื้อนี้กะ สิมาอัปเดตมาสอบถามน้องๆเพิ่นว่าพร้อมหรือยังที่จะเรียน เพราะว่าได้ข่าวว่าทางอัน
ดีปะกอง
ในครูเพิ่นติดต่อมาแล้ว
โดย
ว่าได้เรียบร้อยเพิ่นว่า
โดย
พร้อมที่จะมาสอนแต่ว่าทางเวลาสิไปล้มราคากับเพิ่นก่อน
โดย
เนาะ ความรู้สึกเด้ตื่นเต้นอยู่บ่
โดยดีใจ
สิได้เรียนหนังสือนี่ได
โดย
อ่าลองท่องบ่ท่องดู
นะ นั่ง
บ่เป็นพี่น้องบ่หยอกเพิ่นใครเป็นบ่ท่อง เจ้าเจ้าเป็นบ่ตตกคอคอ
บ่ได้ไป
นี่คนเป็นพี่น้องเอ้ย
แม่พ่อ แม่พ่อ เอาเขียนหนังสือให้เบิ่ง
ตะกี้เห็นไหน
โดย
เออ เฮ็ดได้ฮอดไสล่ะตะกี้ฮะ
นำเราเด็กตาตา
ฮอดแต่
เด็กตาตาเท่านั้นแล้ว
น้อยแต่เล็กตอตาฮะ เขียนเป็นบ่ตอตาในขีดินเขียนมึงดู ตอตาไม่ใช่สิเอาหยังเขียนละบัดนี้ ไม่ใช่ อีหยังอะ งงเลยพี่น้อง ไปไปหา ไปเอา ไปเอาซอมา เอาถ่านเอาถ่านนี่ อืม
เด
เออ
นี่เล็ก
โอ้ตัวต่อได้เออเลขหยังเถอะของเจ้าเนี่ย
เล็กเสือ
เลขเสือ
โดย
บ่ บอกไปถามอ่ะเลขถือว่าทางอาจารย์เพิ่นติดต่อมาแล้วเนาะกับ เพิ่นนัดให้มาหาอยู่เฮือนเนาะพี่น้องทางเวลาก็จะได้เข้าไปพูดคุยในอัน ค่าใช้จ่ายเนาะ ในการนั่น จ้างครูพิเศษเนาะ ก็นี่แหละเขาก็เดินทางมาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดี
สบายดี
โดย <laughs> สบายดีเนาะ
โดย
อ่า ก็อยากให้ทั้งอันครูเนาะแนะนำตัวเองแล้วก็ อัน สอบอ่าก็เบิ่งเบื้องต้นว่าค่าใช้จ่ายมันมีหยังแหน่อุปกรณ์การเรียนของน้องๆนะเขาบ่ทันมีเลย
สบายดี ข้าพเจ้าชื่อว่า นางไลพรศรีสมบัติเนาะเป็นครูอ่า พิเศษ
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาอยู่ทางบ้านน้องลินดากัญญาโอ้เห็นยังน่ะ
โทรศัพท์
โอ้ลินโทรศัพท์โทรศัพท์แป้นพี่น้องเอ้ยนี่อ๋อโธ่
สบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
จ่ายไม่
สบายดีป้า
เออสบายดี
ดีใจนำเด้อ
โดย
คักอะไรแล้วเรียบร้อยเบิดเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสุดท้ายแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อก็ไปก็มากันใหญ่เนาะ
โดย
อันนี้เป็นเฮือนครัว
โดย
หมดดังไฟเนาะ
โดย
ตอนนี้บนล่างถ้วยล่างจานตอนนี้เนาะ
โดย
อ๋อโทษคักอะไรเนาะมื้อนี้กะ
ยังจุ่มด้วยเหรอ
สิมาอัปเดตมาสอบถามน้องๆเพิ่นว่าพร้อมหรือยังที่จะเรียนเพราะว่าได้ข่าวว่าทางอัน
มีปะกอง
ในครูเพิ่นติดต่อมาแล้ว
โดย
ว่าได้เรียบร้อยเพิ่นว่า
โดย
พร้อมที่จะมาสอนแต่ว่าทางเวลาสิไปล้มราคากับเพิ่นก่อน
โดย
เนาะตั้งใจเด้อ
โดย
เออเนาะ
ดีใจแล้ว
เออดีใจบ่
โดยให้หลานเฮียน
โดยเฮียนหลายคนได้บ่นี่ทางอัน
โดยหลานแน่ลูก
พุ่นน้องไก่ทงไก่ทองก็จะมาเฮียนนำเนาะทั้งน้องปุ้ยน้อง
โดยลูกป้านั่นสองคน
อ่าลูกเจ้าอีกสองคนเนาะ
โดย
ทั้งบิลลี่น้ำแน่บ่
โดยบิลลี่นางน้อยนี่
เนาะ นางน้อยเนาะ
โดย
โอ้สิได้เฮียนนำกันเลยเขาสิเปิดโรงเรียนอยู่ไสเนาะเดี๋ยวจะซื้อผ้าบัตรมานำพี่น้องเอ้ยหรือว่าผ้าแถบมามามาขันโรงเรียนอยู่นี่เนาะจังหวัดใดดีจ้ะวะฮะ
แถวนี้แล้ว
เออเอาไปขันอยู่พุ่นเนาะ
โดย
อันนี้หรือว่าไปขันบนใดบนหนึ่งก็ได้เนาะพี่น้อง
โดย
ให้ซื้อผ้าแถบมาเนาะลงทุนแบบว่าเฮ็ดผ้าแถบแล้วก็กระดานนี่จะสิเอาอีหยังเอาผ้าสิเอาอันแผ่นเรียบเนาะไปหาซื้อสั่งแผ่นเรียบต้นขาวๆออกมาเนาะ
โดย
แล้วก็ให้เขียนเนาะแผ่นเรียบต้นออกเป็นกระดานนั่นฮะเอามาแล้วก็เริ่มเขียนหนังส่งหนังสือเนาะ
โดย
เออมาหาเบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่เนาะเขาสิได้อันน่ะบอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยในการแต่ว่าเขาสิซื้อปึ้มซื้อซอให้แต่ละคนเนาะ
โดย
จักคนนี่เบิ่ง
โดยสาธุละลูกเอ้ย
หนึ่งสอง ของเจ้านี่สองเนาะลินดากัญญาสี่สี่แล้วก็ทางนากาอีกสี่คนทางน่ะครอบครัวน้องไก่ทองอีกเนาะ
โดย
สี่สี่เป็นแปดแปดคนเนาะ
โดย
อ๋อขอบพอดีและเรียนนำกันเขาท่าอยู่บ่เนาะ
โดย
แล้วพี่น้องมียังวันนี้
ลีน
ลีนโอ้เก็บไว้ไว้มือมือมือดำนะฮะ
เออเก็บไว้
เออเนาะพอดีอันสี่คนพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตาดีใจค่ะ
เออความรู้สึกเด้ตื่นเต้นอยู่บ่
โดยดีใจ
สิได้เรียนหนังสือนี่ได
โดย
อ่าลองท่องบ่ท่องดู
นะ นั่งเนี่ย
บ่เป็นพี่น้องบ่หยอกเพิ่นใครเป็นบ่ท่องเจ้าเจ้าเป็นบ่ตัวตัวคอคอคอ
ตึง บ่ได้ไป
นี่คนเป็นพี่น้องเอ้ย
ไปดู
เออ นี่มันเป็น
จำว่าได้
จำบ่ได้
กอไก่คอไข่งองูจอจอ
โอ้เป็นตัวนี้ <laughs> ทดสอบเป็นเป็นจอจอกชอเสือสิยอยุงดอเด็กตอตาสิเนาะ
โดย
เออเป็นแล้วสำนี่เนาะ
เป็น แม่พ่อ
อืม
แม่พ่อ เอาเขียนหนังสือให้เบิ่ง
ตะกี้เห็นไหน
โดย
เออเฮ็ดได้ฮอดไซล่ะตะกี้ฮะ ฮะ
นำเราเด็กตาตา
ฮอดแต่
และเด็กตาตาตอนเท่านั้นแล้ว
ฮอดแต่เล็กตอตาฮะ
โดย
เขียนเป็นบ่ตอตาในขีดินเขียนมึงดู ตอตาไม่ใช่สิเอาหยังเขียนละบัดนี้ ไม่ใช่ อีหยังนั่น งงเลยพี่น้อง
นี่
ไปไปหา
ไปเอาไปเอา
ไปเอา
เปิดเป็น
ไหม
ไปเอาซอมา
นะเลขศูนย์ยังเขียนมาเป็น
ไปเอาอันนั้นกัน
เออไปเอาซอมา
ดินดิน
เอาดินมาดินมา
เลขศูนย์ยังเขียนมาเป็น
เอามาดินน่ะ
เออเจ้าตอตาเจะเห็นเป็นบ่สัตว์ตอตา ฮะจะเห็นเป็นบ่อะไร เจ้าเขียนให้เบิ่งดูแหละตอตาได้ขีดฐานไพ่
โม่โล
นี่ ขีดฐานไพ่
นี่เขียนจอไหม
เออเด็กขีดฐานไพ่เออเขียน นี่นี่นี่กระดานนี่
นี่นี่กระดานนี่นี่นี่
นี่นี่ อืม
อันนี้ก็ขี้ดินเอ็ดอันนี้
บ่บ่บ่เอาขีดดินเอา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 
ก็เอาขี้ดินเอาแต่อันนี้ทานนี่
เอาถ่านเอาถ่านนี่
เด้
อืม
เด้
ลืมไหม
เออ
นี่เลข
โอ้ตัวต่อได้เออเลขยังของเจ้าเนี่ย
เลขเสือ
เลขเสือ
โดย
บ่ บ่
เลขเสือจอ
บอกไปถามอ่ะเลขเลขอีหยังเจ้าเขียนจะจะบอกเลขเสือได้จากไหนอยู่เนี่ยมันคนละเลข
เลขกอไก่
อ๋อก็ไก่ ก็ไก่ มันบ่แม่นเอาเอากอไก่เขียนดู
กอไก่
เออนี่นี่เอานี่นี่มันบอกเออ อืม ไม่ยากนะ
กอไก่
กอไก่
โดย นี่กอไก่
เออนี่กอไก่
นี่ก็
เออนี่นี่กอไก่นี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 ่กอไก่ อันนี้ยังนี่กอยังนี่
ดอเด็ก
ดอเด็ก เออคำเมนทั้งนี้ทึกนี่ดอเด็กนี่ เอองามอยู่เอาเจ้าเขียนดีด้วยดอเด็กเจ้านี่
อ้าวเขียน
นี่เขียนเขียนแนวตั้งด้วยเอานี่
จอจะระกังยาไงนะ
ทดสอบก่อนจะได้เขาเขียนไปลง ทีนี้นะ มียังเลขเก็ตหมดเลยยังนะ ขีดยังนะ
มันเป็น
เออ เออ คือหัวใหญ่แท้นะ เรียกว่าคือหอยนี่คือ ยังนะ
ให้กอไก่
ชักก็ห้อยออกและเบอร์นี้
เออ เลขเสือ
ลายพอได้เจ้าลื่นจากคนลำเปล่าเลย
เออไม่ยังนะ มียังเลขยังนี่
กอไก่
กอไก่
เลย
เป็นอะไรเนี่ย มันแม่นหมดเลยลูกพูดกอไก่เออเอาดอตัวดอตัวดอตัวง่ายๆตัวดอ
ไม่ ได้แล้ว
อืมตัวดอดู เออคือตัวรอนี่ได้แล้วตัวดอนี่เนาะได้แล้ว <laughs> ได้เลยเจ้าเจ้าเห็นดูนางน้อยตัวดอได้บ่
อันนี้บ่เคยบ่เคย
รอ
เออตัวดอ
เฮ็ด เฮียนเลยชื่อ
บ่เคยเฮียนเนาะ
โดย
อ่ามามาเฮียนมาจับมือกันเขียนเด้อจอย
อ้าวเฮียน
ในมืออื่นนี่ก็ได้พักเบิ่งมืออื่นมือฮื้อเนาะ
อันนี้ไข่เข้าแล้วห้า
อืม
ยังไม่ได้เข้าเลย
กับสองปีบ่ได้สามปีบ่ได้
เออ
นี่
เข้านี่
เลขหยังนะฮะ
ตัวเด็กสองปี
อืม ตัวหยังนี่
ดาวเด็ก
ดอเด็กเหรอ
เลย
ดอเด็กคือเป็นจังซี่วะ
นี่
ดอเด็กมันยืดเนาะ
นางน้อยนะ ดอเด็กแบบนี้
อันนี้ดออันนี้ดอเด็กขี้คร้านมันยืดแอวได้มันบ่กงเนาะดอเด็กตัวยาวๆฮะ <laughs> ดอเด็กขี้คร้านมันบ่ก้มอ่าเอาดอเด็กวันนี้ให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 ้ลินดาสอนดูสอนเนาะดอเด็กเออนี่เบิ่งเบิ่งนี่ดอเด็กนี่เออกอไก่ขอไข่บัดนี้ขอไข่ดู
นี่ขอไข่
ฮะ
ขอไข่
ขอไข่
เลย
ขอไข่นั่นได้กว่าเนี่ยพี่น้องในบ้านนี่มันแม่นอยู่บ่ล่ะบัดนี้
นี่งองัวจะจอก
งองัว
นี่
นี่พอไข่
เออนั่นแหละขอไข่โอ้งามว่ะน้องลินดาเป็นน่ะสอนเขาเด้อมือนี่แหละติวก่อนมาติวก่อนพี่น้องเอ้ยตอนรับครูสิเขามาเฮียนจะหน่อยนี่สิพาสอนได้บัดนี้
นี
อืม่
ชอเสือ
อันนี้ สอเสือบ่นี่ฮะ
โดย
เกยสอเสือพี่น้องเอ้ยสอเสือขี้คร้านเลยโอ้มันบ่แม่นสอเสือเขียนให้น้องเบิ่งดูสอเสือนี่นี่เบิ่ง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 เอ้ยเขียนให้เด้สอเสือโอ้เก่งว่ะนี่สอเสือของแท้นี่พี่น้องเอ้ยฮะเด้
นี่ชอเสือ
เป็น
นี่
ฮะ
เลขแปด
เลขแปดนะลูกฮะเจ้าสิเป็นหนังสืออยู่บ่ล่ะเขาเขียนได้บัดนี้เด้ออันนี้คนบ่เป็น <laughs> สอเสือพี่น้องเอ้ยสอเสือลำบากใจเลยบัดนี้เนาะ
อย่าอย่ากูละ
เอาเดี๋ยวเวลากะสิไปอันนั้นอันนั้นก่อนเด้อ
เลย
สิไปติดตามเบิ่งทางอันในครูก่อนเด้อ
เลย
สิไปสอบถามราคาเพิ่นก่อนเนาะและสิไปถามเพิ่นว่าต้องใช้หยังแหน่ในการเรียนอุปกรณ์การเรียนเนาะ <laughs> ปึ้มสอน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ยว่ามีหยังแหน่เนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยฝากมาติดตามอันน่ะเบิ่งทางอันอ่าในครูเพิ่นสิว่าจะได้แหน่ในราคาอันน่ะของค่าจ้างเพิ่นสิเอาเท่าไหร่ก็ยังบ่ฮู้เนาะไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคเฮาสิได้ไปสอบถามเบิ่งเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยโอเคไปก่อนเนาะ
โดยสบาย
สบายดี
อ่าสบายดี
ดี
สบายดี
โอ้ยไปก่อนอ่าโอเคพี่น้องเนาะหลังจากที่ไปสัมภาษณ์เด็กๆมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางวลากะได้รับข่าวทางอาจารย์เพิ่นที่ว่าอ่าติดต่อให้เนาะถือว่าทางอาจารย์เพิ่นติดต่อมาแล้วเนาะกับเพิ่นนัดให้มาหาอยู่เฮือนเนาะพี่น้องทางวลาก็จะได้เข้าไปพูดคุยในอัน ค่าใช้จ่ายเนาะ ก็ถือว่าผู้ใหญ่เพิ่นที่เบิ่งคลิปนี้เนาะก็ให้เพิ่นรู้รายละเอียดนั่นนี่เนาะว่ามันมีค่าใช้จ่ายหยังแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะในการนั่นจ้างครูพิเศษเนาะก็นี่แหละเราก็เดินทางมาฮอดเรือนเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิเข้ามาสอบถามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะสบายดี
สบายดี
โดย <laughs> สบายดีเนาะ
โดย
อ่าก็อยากให้ทางอันครูเนาะแนะนำตัวเองแล้วก็อันสอบอ่าก็เบิ่งเบื้องต้นว่าค่าใช้จ่ายมันมีหยังแหน่อุปกรณ์การเรียนของน้องๆน่ะเขาบ่ทันมีเลย
อ่าสบายดี ข้าพเจ้าชื่อว่า นางไลพรศรีสมบัติเนาะ เป็นครูอ่าพิเศษ
โดย โดยโดยโดยเนาะ
โดย
ก็มีแต่ว่าทางอันอาจารย์เพิ่นเนาะเพิ่นอ่าหาให้ก็คือว่าในการเรียนของเรานี่ก็สิมีอยู่สองชั่วโมงตอนแลงเนาะถ้าจะว่างเนาะ
โดยโดย โดย ว่างอยู่สองอันตอนแลง
โดยสองชั่วโมงตอนแลงและก็อยากให้ทางอันครูแบบว่าอันอธิบายให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายอ่าของอันในการเริ่มต้นเนี่ยมันมีหยังแหน่อุปกรณ์การเรียนของเด็กน้อย
ก็มีกะมีกระดานเนาะกระดานกระดานสำหรับสอนหั้นแหละ
โดย โดย
มีมีเพิด
โดย
แล้วก็อยากได้แบบปึ้มให้นักเรียน แล้วก็คันว่าได้แน่ก็ปึ้มในครูแน่จักหัวสองหัวนี่แหละ
อ๋อ โดย อ๋อโดยโดยงบประมาณ
ก็หลายอยู่หลายอยู่เพราะว่าถ้าเราไปสอนนี่ก็เราเสียเวลาเนาะ
เว้ามาโลด โดย
แล้วก็เราตอนอันนั้นต้องการน้ำเมืองน้ำมันนี่แหละ ไปสอนหั้นแหละ
สอนนักเรียนโดยแต่ว่าค่าจ้างนี่อั่นก็เราสิจ้างเป็นรายเดือนเนาะ
แม่ น โดย
อันนี้ก็ต้องไปอ่าสิได้ไปถามอันผู้ใหญ่เพิ่นอีกทีหนึ่งผู้เพิ่นที่จะช่วยเราในในในเรื่องนี้นะ
โดย
ช่วยในเรื่องการศึกษาของเด็กๆเนาะก็คือทางอันเอื้อยเอื้อยทางเอื้อยเพิ่นอยู่ทางอเมริกาเพิ่นก็อ่าให้ทางบ่าวหล้ามาค้นคว้าในเรื่องการศึกษาเนาะ
โดย โดย
ศึกษาของเด็กๆแหละที่บ่มีโอกาสได้ได้เรียนหนังสือก็ว่าแม่นแม่นบ่
แม่น
แล้วก็มีทางอันน้องลินดาเพิ่นก็สิเรียนเรียนก่อนแล้วแหละแต่ว่าแรกๆก็เว้ากันว่าสิเอาเข้าไปอั่นเรียนในโรงเรียนเลยแต่ว่ามันมันมันสิบ่ทันหมู่หั้นนะ
แม่นมันยากเพราะว่าเด็กน้อยบ่เคยเรียนจักเทื่อเนาะเราต้องสอนแต่เริ่มต้น
อืม แม่น
แต่กอไก่ฮอดฮเฮือนเป็นพวกสระเป็นพวกตัวสะกดแม่น
อืม อืมพยัญชนะ ตัวชนะอืม
เพราะว่า สำหรับน้องเองที่เป็นครูมันก็ยากแน่
แม่น
ค่าใช้จ่ายก็
ค่อนข้างจะหลายบ่
แม่นก็หลายแน่หั้นแหละ เพราะว่ามันยากสำหรับเด็กน้อยที่บ่เคยเรียนจักเทื่อและสิมา สอนให้เป็นเลยมันยากมันต้องใช้เวลาเนาะ
โดยโดยเนาะก็คือคือเฮาทางเฮาเว้านั่นแหละเนาะอันถ้าบางคนก็ว่าเอ้ยลัดเข้าโรงเรียนนี่มันมันลัดบ่ได้เดะเพราะว่าหมู่หมู่เขาเรียน
แม่น อือ แม่นมันลัดบ่ได้
หมู่เขาเรียนผ่านไปแล้วเนาะ
แม
แล้วเราสิมา
่น
อันนั้นและครูเพิ่นสิบ่สอนอันอันตามหลังแม่นบ่สิบ่สอนคืนหลัง
แม่นเพิ่นบ่สอนคืนเพราะว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบเขาอ่านบ่ได้เขียนบ่ได้
แม่น อืม
ถ้าสมมุติว่าเขาอ่านได้แล้ว เขาเขียนได้แล้วเราก็ขอนำทางภาครัฐอย่างเอกอันนั้นให้เพิ่นช่วยอาจจะได้อยู่สมมุติเขาอ่านได้แล้วเนาะเราไปเข้าปสามหรือว่าปสี่ถือว่าเด็กน้อยประมาณเนาะแปดหรือเก้าปีนี่นะเพราะว่าอายุเขากายมันกายปหนึ่งปสองแล้วเนาะ
อ๋อ อืม โดย โดยโดยแม่นๆๆ
เออ
แต่ว่าคือของซุมเราเนี่ยมันก็บ่ยุ่งยากอิหยังดอกเนาะ
แม่น
ก็คือเราเฮ็ดกันแบบอ่ามันไปสอนในเรือนเขาเลยอิหยังประมาณนี้แต่ว่ามันสิมีสองครอบครัว
โดย โดย
ครอบครัวมันมันก็สิมีคนใหญ่หั้นแหละเว้าง่ายอายุสิบสี่
โดย
สิบห้าปีก็มีหั้นนะ
แม่น
และว่าตอนที่นักเรียนของเรานี่นะอันสิบห้าปีก็มีก็มีน้อยสุดก็สิมีเป็นน้องน้อยน้องอันน่ะลินดาและน้องไก่ทองอิหยังประมาณนี้น้อง
คืออัน
อืม
ทางอ้ายนี่คือเป้าหมายคืออยากให้เด็กน้อยอ่านได้แม่นบ่
น้องกัญญา อ่านได้แม่น
แม่น
ก็เป้าหมายของอันผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เขามีความรู้
อยากให้เด็กน้อยอ่านได้
โดย
และอันอยากให้เพิ่นอันเด็กน้อยหาไปเรียนอยู่โรงเรียนรัฐบ่หรือว่า
แม่นคือหมายความว่าสอนเบื้องต้นแหละไอ้ถ้าเกิดว่าวันที่หนึ่งกันยาอิหยังเปิดเทอมซุเราก็สิเอาเข้าไปในโรงเรียนอันน่ะ
อ๋อ อ๋อ โดย
หลวงของซุเรานี่แหละโรงเรียนรัฐคือเก่าเนาะ
โดยโดย โดย
และอันนี้ก็คือเรียนเบื้องต้นซื่อๆเนาะ
โดย
ในระยะอันจะกะว่าแต่นี้หาปิดเทอมมัน
อันนี้บ่เพิ่นเพิ่นสิสอนอันนั้นทางผู้สนับสนุนเพิ่นสิให้สอนแบบจักเดือน
โดยเดี๋ยวเราสิ
อันนี้
โดยสิได้ไปพูดคุยกับเพิ่นใหม่แล้วก็จักเดือนเนาะแล้วก็
แม่น แม่น
กำหนดค่าใช้จ่ายในการนั่นมา
หรือว่าสิเอาเดือนหนึ่งบ่สองเดือนบ่แบบนี้เราก็รับ
โดย อ๋อรับเนาะถ้าว่าสามเดือนสี่เดือนก็รับโดยและอันนี้ก็เรื่องนี้ก็ยังสิได้ไปอ่าพูดคุยกับเพิ่นใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ
แม่นพอ แม่น โดย
และก็สิได้ส่งคลิปนี่แหละไปให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
โดย
แล้วเบื้องต้นก็กระดานขาวเรานี่บ่กระดานเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมน้อยๆเนาะ
แม่นแผ่นสี่เหลี่ยม
มันมีบ่แถวจุดสุมเรานี่
แถวแถวนี้บ่มี แต่ว่าในเมืองมันมีอยู่ในออนไลน์ก็มี แต่ว่า
โอ้สั่งครูครูสั่งมาได้บ่ถ้าครูอะนะเราสิเอาเงินให้
แต่ สั่งได้แต่ว่ามันก็หลายมื้อเนาะมันหลายมื้อแต่ว่าแต่ว่าเรื่องสอนนี่เราเราบ่มีกระดานเราเราสิสอนแบบใส่ปึ้มก่อนก็ได้
ต้องเอาเงินจำ อืมกระดานนี่แหละเราบ่รู้
ถ้ากระดานมาเราก็จึงใส่กระดาน
อ๋อ กะกระดานก็น้อยๆประมาณสี่เหลี่ยมอะนะประมาณนั้น
แม่นบ่ใหญ่ปานใด
เมตรคูณเมตรอิหยังประมาณนี้เนาะกระดานตัวนั้นหั้น
อ๋อบ่ฮอดแมตก็ได้ เพราะว่ามันสิยุ่งยากเวลาสอนแบบว่า
อ๋อ
สมมุติเราสอนอยู่นี่แล้ว ถ้ามีอีก
อืม
คนที่ต้องการอยากเรียนหั้นนะแบบ
โดย
แบบบ่ได้เรียนหนังสือแต่ว่าอยากอ่านออกเขียนออกอะเฮาเฮาก็รับสอน
อืม อืม โดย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 
เป็นชั่วโมงก็ได้ เป็นวันวันเสาร์วันอาทิตย์แบบนี้นะ
โดยโดยโอ้อ่าอันสอนพิเศษอีกต่างหากเนาะ
เออ แม่น
อ่าก็คือต้นนี้อ่ะสอนอันอ่าจันทร์ถึงศุกร์เนาะแล้วก็
แม่น
เพราะว่าอันทางอันเฮาก็สิเสนอแบบจ้างรายเดือนเนาะ
โดย
ม่งเจ้าคิดว่าม่งสามล้านนี่โอเคบ่
สามล้าน แต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกเด้ เป็นพวกน้ำเมือกน้ำมันเฮาไปสอนบางทีก็เฮาก็กินอยู่แน่เล็กน้อยเนาะ
อื ม โอ้โอเคโอเคอันนี้ก็
น้ำในอีกเฮาไปเฮาก็
โดยโดยโดย
ก็มีเล็กน้อยหั้นแหละ
เออโดยโดยแต่ว่าเดี๋ยวเราสิโทรไปลมกับผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็
โดยโดยโดย
แล้วก็สิส่งคลิปนี้แหละให้เพิ่นเบิ่งเพราะว่ารายละเอียดอันน่ะก็สิมีปึ้มสอนของเด็กน้อยนะแต่ละคนต้องมีเนาะ
โดย แม่นบิ๊กบิ๊กซอก็ได้
อืม
ต้องการที่สุดคือกระดานบิ๊ก
กระดานอืม
ปึ้มซอ
อ๋อโดยโดยโดยแล้วก็ทางวาลาก็สิได้อันส่งคลิปนี่แหละให้เพิ่นเบิ่งเนาะก็คือ
โดยโดย
คือรายละเอียดก็คือตามครูเว้ามานี่แหละเนาะ
โดย
อื
คือ
มโดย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 ก็สิส่วนหลายก็เรื่องของเงินเดือนนี่แต่ว่าสมมุติว่าอันน่ะสามล้านแต่ว่าอ่าเจ้ามันก็ในเรื่องของอันค่าเดินทางอิหยังประมาณนี้เนาะ
แม่นเพราะว่า
มันสิเปลืองในตรงนั้นเนาะ
แม่น
อืมไกลเติบบ่จากบ้านครูมานี่
ไกลเพราะว่าครูอยู่หน้าเนาะ
เออเที่ยวไปเที่ยวมากับอยู่นาเนาะ
แม่นเพราะเพราะว่าเลิกการมากกับต้องแล่นไปสอนอีกเด้
โอ้ สมมุติว่าอันน่ะสมมุติว่าค่าน้ำมันนี่เนาะสมมุติว่าอาทิตย์ละแสนหนึ่งว่าสิพอบ่
เพราะอาทิตย์ละแสนได้อยู่โดย
อาทิตย์ ได้ได้อยู่เนาะ
โดยอาทิตย์ละแสนได้อยู่
อา อันนี้เราก็สิเก็บ
อยากให้เพิ่นช่วยค่าน้ำมันกับเวลาไปสอนกันน้ำน้ำกินน้ำหยังเนาะเฮาก็
อ๋อเบิดเท่านั้นเนาะ อ๋อก็เราสิซื้อเป็นน้ำตุกอนามัยไปไว้อยู่หั้นเด้บ่ยากดอก
โดยโดยโดย
เนาะ
โดย
แต่ว่าต้องเตรียมสถานที่ก็คือต้องมีโต๊ะบ่หรือว่าเรานั่ง
ถ้าว่าอันนั้นน่ะก็ต้องการและโต๊ะก็สำคัญและ แต่ว่าถ้ามันบ่มีแท้ๆเฮาก็จำเป็นเพราะว่า
อ๋อ นั่งในพื้นในหยังก็ได้กันเนาะ
เนาะโดยโดย
อืม
แต่ว่ามันก็ยากแน่และนั่งในพื้น
โดยๆ นั่งในสาด อ๋อ
ถ้าว่าถ้าว่าเฮาใส่โต๊ะอาจจะสิ้นเปลืองหลายก็ถ้าว่ามัน
แม่นมันก็ค่อนข้างจะสิ้นเปลือง
ถ้าว่ามันบ่จำเป็นเฮาก็
นั่งในพื้น
ใส่พื้นก็ได้เออเฮา
เนาะ แล้วก็ขอแต่มีกระดานแล้วก็ปึ้มซื้อของอ่าอ่าหนังสือของเด็กน้อยเนาะ
โดยแต่ โดยโดย
แล้วก็ปึ้มซอของเขาหั้นแหละสำคัญสุดเนาะอ๋อโดยโดยโดยนี่แหละก็นี่แหละก็คือรายละเอียดพี่น้องเอ๋ยเนาะก็
แม่น โดย
อยากให้ผู้ผู้ใหญ่เพิ่นรับฟังในเรื่องนี้เนาะและก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะถ้าถ้าอันนี้คือว่าในราคาสามล้านพอใจแต่ว่า อันอาทิตย์ละแสนพอใจเนาะค่าน้ำมัน
โดย
โอเค อันนี้ก็สิได้อ่าไปโอ้ลมกับทางอันอันผู้ที่เพิ่นอยากจะช่วยเนาะก็คือทางเอื้อยเพิ่นอยู่ทางอันอเมริกาเนาะ
อยากให้เพิ่นช่วยหลายๆ เพราะว่าพี่น้องบ้านเฮานี่บ่มีโอกาสเรียนหลาย
อืม
เพราะว่าพ่อแม่ทุกข์ยากเนาะ
โดย
แล้วก็บ่สามารถซื้ออุปกรณ์การเรียนหรือว่าส่งเสื้อหั่นนะค่าทอกค่าเทอมค่ะมันแพงแล้วอยากให้พี่น้อง หรือว่าผู้ใดที่มีจิตใจแบบศรัทธาช่วยเหลือมนุษย์นำกันหั้นนะให้เขาได้เรียนรู้
โดยในเขตชนบทเฮานี่ยังหลายคนที่ด้อยโอกาสเนาะ
แม่นเพราะว่านักเรียนน่ะหกห้าเจ็ดแปดปีบ่เรียนหนังสือนี่มีหลาย
อืม
เพราะว่าสมมุติเนาะถ้าเขาบ่ได้เรียนอยู่โรงเรียนแล้วเขาก็ออกเลย เขาก็บ่เป็นหนังสือเลยอันนี้
โดย
และถ้าว่ามีคนช่วยเหลือแน่ก็อยากช่วยพวกเด็กน้อยที่เขาบ่มีโอกาสหั้นนะ
โดย อ๋อโดยโดยโดยเนาะอันนี้ก็เป็นแม่นก็แม่นความครูว่าเนาะแต่ว่าจุดประสงค์ของเฮาก็คือในครอบครัวที่เฮาอันได้รับการช่วยเหลืออยู่ปัจจุบันนี้เนาะแต่ว่า
แม่น แม่น
ทางอื่นได้คำช่วยได้ก็แฮ่งดีเนาะแต่ว่ามัน
โดย
<laughs> เฮาก็ต้องไปไล่เลี่ยว่าซั่นมันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แม่น
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเอาเสื้อผ้าไปแจกเขาอันเรื่องอันนั้นก็ก็มันก็ก็ดีคือกันถ้าเฮ็ดได้เนาะแต่ว่า
ซอยเรื่องความรู้ให้เด็กน้อยนี่นะมันมันสำคัญอีหลีได้
อืม โดยโดยโดย
เพราะเวลาเขาไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดยโดย
เขาไปทำงานอยู่ไทยอยู่หนังแต่ว่าเขาบ่เป็นหนังสือ เขาบ่สามารถอ่านป้ายรถป้ายรางได้เขา
เอาเฮาเฮาเอาความรู้คร่าวๆเนาะ
แม่น
อืม
อย่างน้อยก็พออ่านได้เขียนออกเขียนชื่อตัวเองให้มันได้หั้นนะสำหรับความคิดของครูฮะ
โดยโอเคโอเคเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆทางครูเนาะ
อยากให้ โดย
ทางวลากะนี่แหละพี่น้องก็ได้มาอ่าสอบถามรายละเอียดเนาะก็คืออันเพิ่นต้องการราคาส่ำนี้พี่น้องแต่ว่าค่าใช้จ่ายอันในการอันซื้ออุปกรณ์อันการเรียนของน้องๆนี่ก็จะได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกทีหนึงเนาะและ
โดย
เฮาก็สิได้ลงคลิปนี้และให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพราะว่าหลายมื้อที่ว่าเพิ่นเพิ่นก็บอกมาคร่าวๆไปมันเกือบทิศเลยแหละแต่ทางวลาก็เฮ็ดเวียกหลายเนาะต้องขอโทษขออภัยนำเพราะว่าเฮาต้องไปติดตามหลายๆอย่างเนาะเกี่ยวกับอันครอบครัวที่เฮาช่วยเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้เพิ่นเข้าใจในเรื่องนี้เนาะก็ต้องขอโทษขออภัยลาซ่าแน่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเจ้าพ่อมื้อใดนะสมมุติว่าเฮาสิได้พูดคุยกับเพิ่นเพื่อเพิ่นได้อ่ามีปัจจัยได้ผากมาช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์การเรียนอิหยังเรียบร้อยแล้วเจ้าพร้อมเลยแม่นบ่
แม่น
ถ้าเพิ่นตกลงเนาะ
ตกลงประมาณเดือนสอง
อืม
ประมาณวันที่สามเพราะว่าให้มันวิทย์วันวันศาสตร์เลย เพราะว่าวันที่สองมันจะเป็นวันศาสตร์เนาะ
อ๋อคือว่าแต่ว่า
ฮะ
วันวันโอ้เดือนนี้เนาะเดือนสิมาอีกอีกจักอาทิตย์หนึ่งนี่เนาะอาทิตย์หนึ่งที่
แม่น อาทิตย์หน้าเนาะ
อาทิตย์หน้าเนาะโอ้ได้ได้ได้ก็พอดีไปเตรียมตัวหลายอย่างเนาะ
แม่น โดย
เอาโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะ
อ่ะ ทางสาวครูเองก็ขอบขอบใจนำบ่าวหล้าเด้อที่ให้โอกาส <laughs> แล้วก็ขอบใจทางผู้สนับสนุนที่ให้โอกาสเด็กน้อยได้เรียนหนังสือ
ก็ โดยโดย โดยโดยโอเค โดยโดยโดย
อันนี้ขอบใจหลายๆโดย
โดยโดยเนาะ เอาก็ขอบใจอาณาครูเช่นกันพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
ทางครูเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากช่วยน้องๆแต่ว่าขาดโอโอกาสคือกันถ้าเพิ่นก็บ่มีโอกาสคือกันน้ำมูกน้ำมันเนาะ
แม่น
<laughs> ค่าใช้จ่ายเนาะ
แม่นแบบอยากซอยอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มีอันนั้นทางวัตถุสิ่งของแบบเงินทองเฮาบ่มีแต่ว่าเฮามีความรู้เนาะ
<laughs> เออ คน แม่นทางครูก็ ทางครูก็บ่มี เออแม่นๆทางครูก็บ่มีคือกันเช่นกันเนาะ
แม่นบ่สามารถแบบ
<laughs> เออเอ้าโดยโดย
แม่น
โดยโดยโดยเอาสู้คือกันเด้อ
โดยโดย
ก็มีแต่ว่าอันนี้สิได้ไปอั่นโอ้ลมกับผู้ใหญ่อีกทีหนึงเนาะว่าเพิ่นอ่าตอบรับเฮาแบบใดเนาะเพิ่นโอเคบ่ส่ำนี้นะแล้วเฮาก็สิมาแจ้งเจ้าใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดย
ก็ประมาณอีกจักอ่า สองสามมื้อถ้าเพิ่นฝากมาก็มุ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละหรือว่าพอได้อุปกรณ์อิหยังการเรียนแล้วก็สิมาแจ้งเจ้าเนาะว่าเจ้าก็พร้อมแล้วหรือว่าเพิ่นพร้อมบ่แล้วคำเสนอของครูแบบเนี้ยนะเฮาก็สิไปบอกรายละเอียดของเพิ่นเด้อ
โดย โดยโดย
เอาถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้แล้วก็เพิ่นก็สิเข้าใจในนี่เองว่าเนื้อในการอ่าสอนนักเรียนมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากเนาะพี่น้อง
ยากแม่นมันยากหลาย
บางคนก็ อ่าบ่ทันได้รู้หนังสือก็มีเนาะเด็กน้อยเนาะ
บ่เคยเรียนจักเทื่อ
เออบ่เคยเห็นมันก็ค่อนข้างจะแบบสอนแบบว่าเขียนสอนเนี่ยอ่านเนาะนี่แหละ
ยากสำหรับครูเด้อ แม่น
พี่น้องเอ้ยจังว่ามันยุ่งยากในการอ่าอ่าสอนคนที่ยังบ่เป็นพี่น้องถ้าคนเป็นแล้วกันก็โอเคอยู่เพิ่นว่าเนาะอ่าขอบใจสาวครูเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
เอาทางเวลากะนี่แหละมาถามรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้อันอ่าไปพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งเนาะคลิปหน้าพี่น้องเฮาก็สิไปติดตามเบิ่งการเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานของทางน้องลินดากัญญาต่อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้จบลงก่อนเด้อสิได้อำลาทางครูก่อนเนาะอ้าวขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อครูเด้อ
โดย โดยสบายดี
สบายดีและสวัสดีพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยคลิปหน้าเนาะคลิปนี้รายละเอียดก็สิประมาณนี้แหละเนาะอ้าวโอเคบ๊ายบาย